ศิลป์ ดึงบอลไว้ครับเอาครับกลับมาเล่นได้ธีรศิลป์ตัดเข้ามาธีรศิลป์แต่งแล้วยิงลูกนี้เข้าแล้วครับ2-1ครับโอเอสทีเมืองทองครับทำได้ธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โห ในช่วงทดเวลาเจ็บครับลูกนี้ โอ้โหมาคนเดียวครับธีรศิลป์จังหวะนี้โอ้แต่จังหวะที่แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ
โอ้โห ใช่ครับ
โอ้โหธีรศิลป์แดงดาคนเดียวเลยครับประตูนี้
โอ้นี่ โอ้
โอ้คุณพ่อคอแห้งครับ
ใช่ โอ้โหนี่คือช็อตลูกแต่มุมเนี่ยข้ามไปที่เสาไกลตรงนั้นไม่มีใครครับธีรศิลป์อยู่คนเดียวแล้วต้องตีวงกลับมาใหม่นี่เป็นมุ้ยโชว์เลยครับโอ้เหลี่ยมลูกนี้แก้สุดยอดครับพาบอลหนีชัยวัฒน์มาแล้วเลาะไปเรื่อยๆโอ้โหหักข้อมาลูกนี้คมสุดๆครับ โอ้ยัดมาเบียดเสาแรกเลยน้ำหนักทิศทางเป๊ะหมดครับลูกนี้ โอ้ผ่านบล็อกเข้ามาได้เป็นช่องพื้นที่ตรงนั้นที่เปิดไว้แล้วก็ที่เสาแรกของฮัสซันก็เปิดไว้เยอะไปหน่อยนะครับ
แต่พยายามขยับตามนะลูกนี้แล้วก็มากไปหน่อยครับทางขวามือ